สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเชสเซอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Grand Chase Dimensional Chaser กันอีกเช่นเคย โดยคลิปนี้จะเป็นการแนะนำตัวละครสลับอาชีพตัวใหม่ของเกมอย่าง Myst T ที่เข้าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม วันสิ้นปีที่ผ่านมา และจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ global ในวันที่ 28 มกราคมที่จะถึงนี้กันนะครับ Myst T เป็นตัวละครอาชีพนักเวทประเภทค้ำจุนหรือสีเขียว ประวัติตามสารานุกรมฮีโร่ของแกรนเดลก็คือ Myst อดีตผู้ใฝ่ฝันการกำกับภาพยนตร์ ผู้ใช้ชีวิตห่างไกลจากกระแสหลักและความสำเร็จ เริ่มที่จะตั้งข้อสงสัยภายในตนเองว่าทำไมเขาถึงมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ทั้งที่เขาห่างไกลจากจุดนั้นเอามากๆ แต่ความสงสัยนั้นก็คลี่คลายอย่างรวดเร็ว เพราะว่าฉันไม่ได้อยากทำหนังฟอร์มยักษ์ ฉันแค่อยากที่จะถ่ายทำบางสิ่งที่ฉันคิดว่าแปลก และได้แสดงสิ่งนี้ให้ทุกๆคนได้รับชม แล้วถามผู้คนว่านี่มันไม่แปลกอย่างนั้นเหรอ Myst ตั้งข้อสงสัยกับโลกที่เขาอยู่ เขาไม่สามารถหาเหตุผลที่ชัดเจนได้ เพียงแต่โลกใบนี้นั้นกลับเต็มไปด้วยความอึดอัด ราวกับเขาถูกส่งเข้าไปในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย และแต่งตัวราวกับไม่ใช่ตัวของตนเอง มีอยู่วันหนึ่ง Myst ได้เห็นภาพของตนอยู่ภายในจอโทรทัศน์ เขาดูแตกต่างจากปัจจุบันมาก จนยากที่จะเชื่อว่าเขากับคนในภาพคือบุคคลเดียวกัน แม้บรรยากาศอาจจะดูแปลกไปบ้าง แต่คนที่อยู่ในภาพนั้นก็คือตัวของ Myst อย่างแน่นอน ตัวตนภายในจอโทรทัศน์นั้นก็กำลังมองมาที่เขาเช่นเดียวกัน ราวกับตัวเขาที่อยู่ภายนอกนั้นเป็นเหมือนกับตัวละครที่อยู่ภายในโทรทัศน์เช่นเดียวกัน จากนั้นตัวตนภายในจอโทรทัศน์ก็พูดบางอย่าง ริมฝีปากของเขาขยับแต่กลับไม่มีเสียงอะไรดังออกมา ความรู้สึกที่แปลกประหลาดนี้ทำให้ Myst รีบพยายามที่จะปิดโทรทัศน์เครื่องนั้น แต่กลับพบว่าปลั๊กไฟนั้นไม่ได้ถูกเสียบเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว Myst มองไปที่หน้าจออีกครั้งราวกับต้องมนต์สะกด และอ่านตามริมฝีปากของตัวตนภายในจอโทรทัศน์
ฉันยังมีบทบาทอยู่ ลาพิส เธอมันรสนิยมห่วยแตก
นั่นทำให้เขารู้ตัวแล้วว่า ตัวเขาเองก็มีตัวตนอยู่จริงภายในจอโทรทัศน์ Myst ได้รู้แล้วว่าทั้งโลกและตัวตนของเขาถูกบิดเบือนความจริง และเขาพยายามที่จะคืนสภาพโลกให้กลับไปเป็นรูปแบบเดิมก่อนที่โลกจะกลายมาเป็นแบบนี้ ถึงเวลาที่ต้องจบเรื่องบ้าๆพวกนี้แล้ว ความบิดเบือนนั้นครอบคลุมไปทั่วทั้งโลก แม้แต่ Myst เองก็เริ่มที่จะไม่มั่นใจแล้วว่าเขาควรจะแก้ไขมันหรือเปล่า เขาเพียงแต่คิดว่าถ้าหากแก้ไขความบิดเบือนนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า สักวันหนึ่งมันจะต้องสำเร็จ เขาคิดอย่างนั้น และวันนี้เขาเองก็กำลังใช้มีเมนโต ไม้เท้าที่แยกความจริงและคำโกหก เดินไปตามท้องถนนและเคาะเพื่อหาความบิดเบือนของมิติต่อไป และทั้งหมดนี้ก็เป็นประวัติของมิสทีบรรณาธิการผู้คืนโลกที่ถูกดัดแปลงให้กลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ ในเนื้อเรื่องมิสทีจะมี distortion หรือคลื่นแปลกๆแทรกอยู่ตลอดเวลา เหมือนมีใครบางคนกำลังบิดเบือนการรับรู้ของมิสทีอยู่ตลอด สรุปนั่นก็คือลาพิสทีบิดเบือนการรับรู้ของมิสทีอาจจะด้วยความว่างของพวก Abandon ที่ไม่อยากจะทำเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาตลอด แต่จากเนื้อเรื่องทั้งหมดก็ยังไม่ชัดเจนว่าทำไมลาพิสทีจะต้องบิดเบือนการรับรู้ของมิสทีด้วย ต่อไปเรามาดูที่ skill kit ของมิสทีกันนะครับ เริ่มจาก Passive Editor Myst จะทำการเลือกเป้าหมายที่มีพลังชีวิตสูงที่สุด 1 ตัว ให้มีสถานะ Observation และ Myst จะโจมตีเป้าหมายนี้เป็นตัวแรกเสมอ ผลนี้ลบล้างไม่ได้นะครับ และการโจมตีใส่เป้าหมายที่ติดสถานะ Observation จะทำให้เกิดการรวบศัตรูเข้าหาเป้าหมาย และเพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากมิสทีเพิ่มขึ้น 60% เป็นเวลา 6 วินาที cooldown 3 วินาทีครับ เมื่ออัพ Soul Imprint จิตสำนึกแห่งความทรงจำจะได้รับผลติดตัว ศัตรูที่ติดสถานะ Observation จะได้รับความเสียหาย Critical จาก Myst เพิ่มขึ้น 40% เมื่อรอบๆมีศัตรู 8 ตัวหรือมากกว่า จะสร้างความเสียหายเวทแบบต่อเนื่อง 410% ต่อวินาที ใส่ศัตรูที่มีพลังชีวิตสูงที่สุดมากสุด 10 เป้าหมายนะครับ ถ้าหากศัตรูที่โดนความเสียหายต่อเนื่องนี้เป็นอาชีพนักดาบ จะเพิ่มความเสียหายต่อเนื่อง 410% นี้ให้เป็น 2 เท่า หรือก็คือ 820% นะครับ โดยความเสียหายทั้งหมดจะนับเป็นความเสียหายจาก skill Editor ทั้งสิ้นนะครับ ผลขณะ Soul Imprint พลังชีวิต พลังโจมตี พลังป้องกันกายภาพและเวทของมิสทีเพิ่มขึ้น เพิ่มโอกาส Maximize 50% และเพิ่มความเสียหายจาก Passive Editor อีก 100% ครับ สกิลต่อมาสกิล Active 1 Revive ใช้ SP 1 แต้ม cooldown 15 วินาที สร้างความเสียหายเวท 600%ใส่เป้าหมายในระยะที่กำหนด เมื่อสร้างความเสียหายใส่ศัตรูที่ติด Observation Myst จะได้รับสถานะ Comment 1 Stack และจะสร้างความเสียหายเวทต่อเนื่อง 80% ต่อวินาที เป็นเวลา 7 วินาทีครับ ผลของสถานะ Comment ก็คือ เมื่อ Myst สร้างความเสียหายแบบ Critical ด้วยสกิล Revive ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ Observation Myst จะลบล้าง stack Comment ของตัวเองทั้งหมดออก และสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติม 400%ต่อ 1 stack ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ Observation นะครับ โดย stack นี้จะสูงสุดที่ 5 stack หรือก็คือ 2,000% ครับ เมื่ออัพ Soul Imprint จิตสำนึกแห่งร่างกายจะได้รับ ผลติดตัว เมื่อสร้างความเสียหายด้วยสกิล Revive ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ Observation จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมต่อเนื่อง 96% ของพลังต่อสู้ต่อวินาที เป็นพื้นที่วงกว้าง ระยะเวลา 10 วินาที ความเสียหายจากการระเบิด Stack Comment จะเพิ่มขึ้นเป็น stack ละ 600% หรือก็คือสูงสุดที่ 3,000% ครับ ผลกดใช้งาน สกิล Revive จะได้รับการเสริมพลัง โดยจะสร้างความเสียหายเวท 700% ใส่ศัตรูในระยะที่กำหนด และจะสร้างความเสียหายเวทต่อเนื่อง 120% ถ้าหากความเสียหายต่อเนื่องนี้ถูกเร่งด้วยผลของสกิล Imprint Fast Forward จะทำการเร่ง cooldown ของสกิลนี้ 75% ด้วยครับ
진짜와 마주하라. 진짜와 마주하라.
ต่อมาสกิล Active 2 Fast Forward ใช้ SP 2 แต้ม cooldown 19 วินาที สร้างความเสียหายเวท 700% ใส่ศัตรูในระยะที่กำหนด และเมื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดสถานะ Observation จะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมอีก 550% ใส่ศัตรูที่อยู่รอบๆ สูงสุด 14 เป้าหมายครับ เมื่ออัพ Soul Imprint จิตสำนึกแห่งร่างกายจะได้รับผลกดใช้งาน สกิล Fast Forward จะได้รับการเสริมพลัง โดยจะสร้างความเสียหายเวท 1,200% ใส่ศัตรูในระยะที่กำหนด เมื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดสถานะ Observation จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 600% ของพลังต่อสู้ และทำการเร่งผลความเสียหายต่อเนื่องจากสกิล Imprint Revive โดยจะเปลี่ยนความเสียหายต่อเนื่องนี้ให้เป็นความเสียหายเวท 900% แทนครับ
끝내도록 하지. 끝내도록 하지.
สกิลต่อมาสกิล Chaser Recording สร้างความเสียหายเวท 500% ใส่ศัตรูในระยะที่กำหนด และสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 360% ของพลังต่อสู้ หรือ Battle Power แก่ศัตรูที่ติดสถานะ Observation หลังจากนั้นจะ Summon Telly ออกมาเป็นระยะเวลา 10 วินาทีครับ โดย Summon Telly ก็คือตัว Summon นี้จะนับเป็นศัตรูและจะมี Attribute ประเภทเดียวกันกับศัตรูที่ติดสถานะ Observation เมื่อถูกกำจัดจะแชร์ความเสียหาย 20% ที่ได้รับไปยังศัตรูที่ติดสถานะ Observation ครับ เมื่อเปิดใช้งาน Chaser อัปเกรดขั้น 2 จะได้รับผลติดตัว หากศัตรูที่ติดสถานะ Observation เป็นอาชีพแท้ง ความเสียหายสกิลที่ได้รับจาก Myst จะเพิ่มขึ้นอีก 60% ครับ ผลกดใช้งาน สร้างความเสียหายเวท 500%ใส่ศัตรูในระยะที่กำหนด และสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 360%ของพลังต่อสู้ หรือ Battle Power แก่ศัตรูที่ติดสถานะ Observation จากนั้นจะ Summon เทลลี่ออกมาเป็นระยะเวลา 10 วินาที และเพิ่มความเสียหายที่คำนวณตามพลังต่อสู้ หรือ Battle Power อีก 70%เป็นระยะเวลา 10 วินาทีเช่นกันครับ ผลของเทลลี่ก็คือจะเหมือนกับสกิล Chaser ขั้นแรก เพิ่มเติมก็คือเทลลี่จะได้รับความเสียหาย 20%จากศัตรูตัวต้นด้วย เหมือนเป็นการแชร์กันกลับไปกลับมาระหว่างเทลลี่กับมอนตัวที่ถูกเชื่อมนะครับ
원래의 모습으로 되돌려주지. 원래의 모습으로 되돌려주지.
เมื่ออัพ Soul Imprint จิตสำนึกแห่งวิญญาณจะได้รับผลติดตัว เทลลี่จะได้รับความเสียหาย critical จากมิสทีเพิ่มขึ้น 60%เมื่อมีศัตรูอยู่รอบๆ 8 ตัวหรือมากกว่า จะสร้างความเสียหาย 600%ของพลังต่อสู้ ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้กับศัตรูที่ติดสถานะ Observation สูงสุด 11 เป้าหมายทุกๆ 1.5 วินาที ผลกดใช้งาน Skill Recording จะได้รับการเสริมพลัง โดยจะสร้างความเสียหายเวท 1,200%และสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 600%ของพลังต่อสู้ ใส่ศัตรูในระยะที่กำหนด และจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องอีก 600%ของพลังต่อสู้ ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ Observation ครับ
원래의 모습으로 되돌려주지. 원래의 모습으로 되돌려주지.
สกิลสุดท้ายสกิล Special Post ใช้แต้ม Special 20 แต้ม cooldown 30 วินาที สร้างความเสียหายเวท 3,200%ใส่ศัตรูในระยะที่กำหนด และมิสทีจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายต่อศัตรูที่ไม่ใช่นักเวทเพิ่มขึ้น 50%เป็นเวลา 13 วินาทีครับ
진실은 차갑지. 하지만 그걸 외면한다고 해서 변하는 건 없다.
สัตว์เลี้ยงของมิสทีก็คือ Alto T การโจมตีปกติของ Alto T จะสร้างความเสียหายเวท 78%ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด 1 ตัวทุกๆ 1 วินาที สกิลของ Alto T ก็คือ Glitch Bolt สร้างความเสียหายเวท 750%ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด 5 เป้าหมาย ศัตรูที่โดนจะได้รับความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น 24%เป็นระยะเวลา 7 วินาทีครับ โดย cooldown ของ Glitch Bolt จะอยู่ที่ 10 วินาทีครับ สำหรับในส่วนของ Loadout ของ Myst T โดย Myst T เป็นนักเวทสายตีบอส ชุดที่ใส่ลงคอนเทนต์ทั่วไปก็จะเป็นเซตสีเขียวนะครับ ในส่วนของชุด ออปชันหลักของอุปกรณ์ทั้ง 5 ส่วนจะใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีเวท ออปชันรองของอาวุธหลักจะใส่เป็นเพิ่มโอกาสสร้างความเสียหายจริง ออปชันรองของอาวุธรองจะใส่เป็นเพิ่มความเสียหายต่อบอส ออปชันรองของเกราะหลักจะใส่เป็นโอกาส critical และออปชันรองของเกราะรองทั้ง 2 ส่วนจะใส่เป็นความเสียหาย critical ครับ ในส่วนของหินเวทมนต์นะครับ หินสีเทาจะใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีเวท หินสีชมพูจะใส่เป็นลด cooldown skill และหินสีฟ้าก็จะใส่เป็นเพิ่มความเสียหาย skill ครับ อาวุธประจำตัวเมื่อบวก 4 จะใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีเวท และเมื่อบวก 8 จะใส่เป็นเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 15% ครับ Artifact ผมจะแนะนำให้ใส่เป็นกรอบสีม่วงที่จะได้รับโอกาส Critical 3.2% ตอนบวก 4 และจะได้รับลดความเสียหายพื้นฐาน 3.2% ตอนบวก 7 ครับ ในส่วนของประดับผมจะใส่เป็นเซตสีม่วงที่มีผลเซตก็คือเพิ่มความเสียหายจริงที่ทำได้ 30% ประกอบด้วยแหวน Critical สร้อยลด cooldown และต่างหูลด cooldown ครับ ออปชันรองของแหวนและสร้อยจะใส่เป็นเพิ่มความเสียหาย skill ส่วนออปชันรองของต่างหูจะใส่เป็นเพิ่มความเสียหาย Critical ครับ แนวทางการอัพ trait ตัวละคร Trait Chaser และผัง Soul Imprint ก็จะอัพตามภาพนี้เลยนะครับ สำหรับในส่วนของ Skill Transcendence ก็จะเลือกเป็นสาย Executor หรือสีม่วงนะครับ โดยเมื่ออัพขั้น Transcendence ถึงเลเวลที่กำหนดก็จะได้รับความสามารถดังนี้ ขั้นที่ 1 จะได้ลด cooldown skill 5%ขั้นที่ 2 จะได้เพิ่มความเสียหาย skill 5%เมื่ออัพถึงขั้นที่ 3 จะสามารถเลือกความสามารถพิเศษได้ 1 อย่าง ผมก็จะเลือกเป็นอันกลางที่มีผลก็คือ เพิ่มความเสียหายเวท 15% เมื่ออยู่ในสถานะ Soul Imprint นะครับ ขั้นที่ 4 จะได้เพิ่มพลังโจมตีเวท 5%ขั้นที่ 5 จะได้เพิ่มความเสียหายตามพลังต่อสู้หรือ Battle Power 5%และเมื่ออัพถึงขั้นที่ 6 ก็จะเลือกความสามารถพิเศษได้อีก 1 อย่างนะครับ ผมก็จะเลือกอันกลางที่มีผลก็คือ เมื่อใช้งาน skill ติด Maximize จะเพิ่มความเสียหาย Critical 15%เป็นเวลา 12 วินาทีนะครับ โดยภาพรวมแล้วตัวของ Myst จะมีข้อดีก็คือ 1. เลขเปอร์เซ็นต์เยอะมาก damage ออกมายอดเยี่ยม เป็นตัวตีบอสสายเวทที่ดี 2. เล่นง่ายเงื่อนไขไม่เยอะ มีแค่ต้องใช้ skill ให้ติด cri นิดหน่อยเท่านั้น 3. มีแชร์ damage เหมือนกระจกของแกนเดลเอาไปเก็บมอนเขาได้นะครับ ในส่วนของข้อเสียของ Myst ก็คือ 1. Cooldown skill ที่ค่อนข้างนาน 2. skill ไม่กว้าง เคลียร์ด่านไม่ค่อยดี 3. ผลของ Observation ติดได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งก็สมเหตุสมผลสำหรับตัวตีบอส และ 4. ไม่มี buff อรรถประโยชน์อื่นๆให้ทีมเลย buff ได้แค่ตัวเองเท่านั้น เร่ง skill ก็ได้แค่ตัวเอง สรุปก็คือ Myst เป็นตัวละครที่ boost damage ให้ตัวเองแบบ pure ๆ แล้วทำการแชร์ damage ผ่าน summon เพื่อที่จะทำการละลายบอสแบบต่อเนื่อง ถ้าเพื่อนๆเอาไปคู่กับแกรนเดลก็เท่ากับเหมือนมีกระจก 2 บานเลย damage บอสนี่โดนเน้นๆ คอนเทนต์ที่น่าจะเอาไปใช้ก็คงเป็น Chaos Gate Altar of Time ห้องที่ 4 และ World Boss ห้องที่ 3 ซึ่งก็น่าจะได้เวลาบอกลาเซอร์ดินทีกันซะแล้ว แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆมองหาตัวละครเคลียร์ดัน ตัวละครมิสทีอาจจะยังไม่ใช่คำตอบ ลองพิจารณาตัวอื่นๆ ที่อาจจะจำเป็นที่ต้องปั้นก่อนก็ได้นะครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวละคร Myst (T) เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ในช่อง Comment นะครับ โดยข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราเท่านั้น หากมีข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นประการใด ก็ช่วยเสริมให้กันได้ในช่อง Comment เหมือนเช่นเคยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนะนำแบบนี้ก็กด Like กด Subscribe กด Share เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ